เอาละครับผมขออนุญาตสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้กับโหนราวกับแบงค์นะครับ แน่นอนว่ารายการนี้เดี๋ยวเรากลับมาอีกครั้งนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าจริงๆนี่เราจะยุบรายการนี้ไปแล้วนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าครั้งที่แล้วนะครับ มีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นนะครับชาวเน็ตเสียงแตกกันเลยทีเดียวนะครับ เนื่องจากแชทกลุ่มลับที่เราเคยออกใน EP แรกนะฮะเรียกได้ว่าถล่มทลาย ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าคนจะมาอยากรู้ที่อะไรกันขนาดนั้น อันนี้ผมก็ยังไม่เข้าใจนะครับ จนทำให้วันนี้เนี่ยปัญหาได้เกิดขึ้นอีกครั้ง นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยชาวเน็ตหลายๆคนเนี่ยเสียงแตกกันอย่างยิ่งเลยนะครับ เพราะว่าดราม่าที่เกิดขึ้นนี่วันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่น FiveM นะฮะ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าเนี่ยวันนี้นี่ไม่ว่าจะเป็น อามงอาม่าอากงบ้านใครก็ตามนะตอนนี้น่ากำลังฟังกันอยู่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นชาวเน็ตทุกคนนะครับชาวเน็ตมือที่3หรือว่าคนที่ด่ากับเรื่องนี้ หรือบางคนก็ไม่ได้เกี่ยวเหี้ยอะไรกับเรื่องนี้เลย ก็มานั่งรอดูกัน นะฮะซึ่งทางผมก็ยังตกใจอยู่ว่าดูเหี้ยอะไรกันครับเนี่ย นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรอย่างที่บอกว่าวันนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าตอนแรกเนี่ยเรื่องต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาหลายครั้งแล้วนะครับเป็นการด่านินทาลับหลัง หรือเป็นการเอาบุคคลที่3ไปใส่ไฟนะครับให้เขาเกลียดกันให้เขาทะเลาะกัน ซึ่งผมก็ยังไม่รู้ว่าเจตนาของเจ้าตัวที่ต้องการทำแล้วเนี่ยเขาต้องการอะไร นะครับหรือว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เขาต้องการเขาเพียงแค่อยากจะออกโหนราวกับแบงค์เท่านั้น ซึ่งผมก็ยังไม่เข้าใจตรงนี้นะครับแต่ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามาพร้อมกับแขกรับเชิญของเราด้วยนะครับที่รู้เรื่องภายในทั้งหมดนะครับแต่เราต้องบอกว่าเราจะหยิบยกประเด็นออกมาเท่าที่พูดได้เท่านั้นนะเพราะว่ามันมีบางเรื่องที่เรารู้สึกว่ามันรุนแรงเกินไป เราก็จะไม่พูดถึงตรงนั้นนะครับกับบางเรื่องที่มันไม่ได้เกี่ยวกับตัวเรา เราก็จะไม่พูดถึงนะครับต้องบอกก่อนอย่างนี้นะฮะขออนุญาตสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมสวัสดีครับวันนี้โหนราวกับแบงค์นะฮะแน่นอนวันนี้เรามากันอีกแล้วนะครับ มางั้นเราไม่รอช้านะครับ วันนี้เราจะเริ่มกันแบบไวๆเลยนะฮะวันนี้ นะครับกับประเด็นของหมูแพ็คนะครับที่ตอนนี้แฮชแท็กออกกันเยอะมากนะครับเกี่ยวกับหมูแพ็ค นะฮะกับแฮชแท็กอีกแฮชแท็กนั่นคือแบงค์แน่นะครับก็มีเหมือนกันนะครับผมกับตอนนี้นามสกุลแน่ก็นิยมกันมากๆนะตอนนี้นะครับแฮชแท็กหลายคนเอาไปตั้งตามเป็นชื่อเฟซนะครับเป็นชื่อครอบครัวนะฮะก็มีเยอะนะครับกับตระกูลแน่นะครับผม นะฮะวันนี้เราจะมา คุยกันทั้งหมดนะฮะในเรื่องของวันนี้ทั้งหมดนะครับว่าแน่มันคืออะไรนะครับผมหลายคนอาจจะสงสัย นะฮะ ผมต้องขออนุญาตเกริ่นอย่างนี้ก่อนนะครับว่าจริงๆเนี่ยประเด็นนี้เนี่ยมันเคยเกิดขึ้นหลายครั้งแล้วนะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่ามันเคยเกิดขึ้นหลายครั้งแล้วแต่เราก็พยายามจะ ไม่อะไรนะครับก็พยายามจะปล่อยไปละเลยช่างมันให้โอกาสนะครับเอ้ยเลิกให้มันแล้วแล้วกันไปขอโทษกันก็จบกันไปนะครับแต่เรื่องนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันเกิดขึ้นมา 2-3 ครั้งแล้วกับประเด็นเดิมๆเรื่องเดิมๆนะครับก็ยังทำแบบเดิม นะครับซึ่งเราก็ยังไม่เข้าใจว่าเพื่ออะไร แล้วจะขอโทษกูครั้งที่แล้วเพื่อถ้ามึงจะกลับไปด่ากูต่อเพื่ออะไรก็ยังไม่เข้าใจอย่างนี้จนวันนี้ก็ยังไม่เข้าใจนะว่าเพราะอะไร นะครับ จนมาถึงวันนี้แล้วเนี่ยเราเลยรู้สึกว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะมาถามว่าเฮ้ย จงใจทำกระแสดราม่าหรือเปล่าผมจะบอกก่อนว่าผมก็ไม่รู้ว่าจะทำเพื่อเหี้ยอะไรเหมือนกันนะครับให้คนมาด่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันทั้งที่ผมก็ไม่ได้ไปด่าเขา แล้วก็ไม่ได้ไปยุ่งกับเขาแต่เขาก็จะชอบด่าเราไม่รู้เพื่ออะไรวันนี้ผมก็ยังไม่เข้าใจ นะครับ หลายๆคนชาวเน็ตอาจคิดว่าเฮ้ยทำกระแสดราม่าเรียกคนดูหรือเปล่าซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะทำเพื่อ ให้มึงด่ากูเพื่ออะไรล่ะ นะอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจถ้าอยากจะรู้ก็ต้องถามเจ้าตัวที่อยู่นามสกุลแน่นะครับเขาอาจจะไขคำตอบสำหรับเรื่องนี้ได้ว่าเพราะอะไรถึงต้องนินทาต่อไปทั้งที่มาขอโทษไปแล้วก็ยังจะเอากูไปด่าอีกนะฮะ อันนี้เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องนี้นะฮะ วันนี้ มาเดี๋ยวเราเปิดกันแบบไวๆเลยครับผมแน่นอนว่า ต้องบอกก่อนว่าเราเนี่ยได้แชทมานะครับเป็นแชทจากวงในที่เขาเอามาให้เรารู้ทั้งหมดนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นการ ตั้งล้อเลียนนะครับแบบล้อเลียนว่าเฮ้ยไอหมูแพ็คนะฮะต้องบอกก่อนว่าหมูแพ็คเนี่ยเป็นคำที่แทนตัวคือเรียกง่ายเป็นเหมือนโค้ดลับในการด่านะครับเป็นโค้ดลับในการเอามาด่านะครับคือเหมือนกับว่าถ้าสมมติว่าคุณจะด่าใครแล้วกลัวเจ้าตัวคนนั้นรู้ก็เลยต้องมีนามสมมุติให้เขานะฮะเป็นศัพท์เฉพาะของกลุ่มนี้เท่านั้นนะครับที่ใช้ชื่อว่าหมูแพ็ค นะฮะเป็นการแทนตัวที่เรียกว่าหมูแพ็ค นะครับซึ่งหมูแพ็คเนี่ยถูกด่ากับหลายคนมากนะครับกับผู้หญิงบางคนก็โดนแทนคำว่าหมูแพ็คนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็ เพื่อนผมนะครับที่ชื่อว่าบางเทนนะครับก็โดนคำว่าหมูแพ็คนี้ด้วยนะครับซึ่งถ้าถามว่ามันอ้วนไหมมันอ้วนผมไม่เถียงแต่ว่าคุณจะเรียกว่ามันเป็นหมูแพ็คก็ไม่ได้ นะเพราะว่าเพื่อนผมผมด่าได้คนเดียวคุณจะไปด่ามันว่ามันเป็นหมูแพ็คมันไม่ได้ถึงแม้ว่าหุ่นมันจะเหมือนก็เถอะ นะฮะ ต้องบอกงี้ก่อนนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไม่รอช้าผมว่าหลายๆคนอยากจะรู้แล้วนะครับผมต้องบอกว่านี่เป็นแชทเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งเพราะว่า มีข่าววงในเขาบอกมาว่าแชทตรงนี้เนี่ยมันถูกเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับเหมือนพอแบบว่ากลุ่มนี้มันถูกทำลายไปก็สร้างกลุ่มใหม่ขึ้นมา อารมณ์เหมือนกลุ่มที่เราเคยไปทลายรอบที่แล้วนะครับที่เรามีการไปทลาย นะครับแล้วก็มีไปถึงขนาด ไปหาเจ้าตัวนะครับว่าทำแบบนี้เพื่ออะไรนะเขาก็ขอโทษขอโพยกันไปนะครับแต่ก็ยังมีแบบนี้เกิดขึ้นอีก นะฮะอันนี้ก็เป็นกลุ่มเถื่อนเหมือนกันอันนี้ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งกลุ่มเถื่อนเหมือนกันนะที่มี นะฮะมีหลายกลุ่มมากด้วยนะฮะอันนี้เป็นเพียงแค่กลุ่มแรกเท่านั้นที่เราเอาแชทมานะครับ แชทวันนี้ก่อนเราจะไปพบแขกรับเชิญเดี๋ยวเรามาดูแชทกันก่อนนะครับทั้งหมดนะอันนี้คือทั้งหมดนะทั้งหมดที่เราได้มาเพียงส่วนหนึ่งนะครับ ที่เปิดได้บางส่วนนะครับมา นี่ อันนี้เป็นเพียงแค่แชทแรกของตระกูลแน นะครับอันนี้เป็นเพียงแค่แชทส่วนแรกของตระกูลแนที่หลายๆคนสงสัยว่าเอ๊ะ ถ้าผมตั้งเป็นชื่อว่าเฮ้ยแบงค์แนได้ไหมหรือว่าเฟิร์นแนได้ไหมก็ได้ครับแล้วแต่ความชอบของบุคคลนะครับว่าชอบไหมนามสกุลแนบางคนก็อาจจะชอบหรือบางคนอาจจะไม่ชอบก็ได้นะครับ นะฮะต้องบอกก่อนเลยว่าพอเปิดมาปุ๊บแชทแรกสิ่งแรกที่เขียนเลยครับผมพร้อมๆพี่ผมเซ็งดูไว้จัดๆตอนนี้กูจะเลิกเป็นลูกพี่สมิธแล้วอันนี้มาถึงคนแรกครับผมสมิธโดนเป็นคนแรกนะฮะไม่อยากเกี่ยวพันเฮียอะไรด้วยแล้วไม่ใช่เขาไม่ดีนะแต่แชทดูไว้กูรับไม่ได้ละยอม นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับนี่เป็นเพียงแค่ส่วนแรกนะครับเราต้องเกริ่นก่อนนะครับว่า ถ้าเกิดไม่ชอบเราขนาดนั้นเกลียดเราขนาดนั้น จะมาหากูคุยดีๆกับกูเพื่อ นะฮะอันนี้เราก็ยังไม่เข้าใจนะครับอันนี้เรายังหาคำตอบไม่ได้สำหรับเรื่องนี้นะฮะ งั้นไปกันต่อฮะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะนี่ต่อแล้วตระกูลแน่เหมือนเดิมนะครับ ดูไว้ดูอยู่ไม่ต้องไปสนใจเว้ยเขาไม่ชอบเรา อันนี้เป็นแชทที่2ที่เกิดขึ้นนะครับบอกเลยว่าตอนนี้มือที่2มือที่3นี่กำลังพร้อมรอศาสตร์กันเรียบร้อยนะฉะนั้นก็เต็มที่นะครับเต็มที่เพราะผมบอกแล้วว่าถ้าเฮี้ยมาผมเฮี้ยกลับผมชัดเจนมากนะครับเพราะผมไม่เคยไปยุ่งกับใครไม่เคยไปยุ่งเรื่องของใครนะครับแต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงอยากยุ่งเรื่องของผมจังฉะนั้นผมจัดให้นะครับอยากยุ่งผมจัดให้นะครับชอบมันๆผมจัดให้เลยแบบมันๆนะฮะ ต่อไปนะครับ นี่มาต่อแล้วหมึกเน่ ดูไว้ทำอะไรเราไม่ได้นี่ไอ้นี่คนนี้อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาดีนะครับหลายๆคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาก็ดีเขาคือเขามาพิมพ์ต่อครับเขามาตีเราตอนหาปั๊บ เสร็จปุ๊บหมึกแน่พิมพ์ต่อว่าเขาไม่กล้าผิดคำพูดตัวเองหรอกนี่ นะฮะเสร็จปุ๊บไปต่อแชทต่อไปอันนี้เป็นอย่างที่บอกว่าเป็นแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับเป็นแค่บางส่วนที่เราหยิบยกมานะฮะ ต่อไปนี่ กูไม่ชอบแชทเขาสัสๆอ่ะ อันนี้ก็มีต่อไปนะครับกูไม่ชอบแชทเขาสัสๆโอเคก็เข้าใจได้บางคนคนเรามันรักกันเกลียดกันมันก็แล้วแต่คนชอบใช่ไหมล่ะมันก็ห้ามกันไม่ได้ นะฮะห้ามกันไม่ได้กล้องพิธีกรบังครับผมได้ครับเดี๋ยวสักครู่นะสักครู่นะ ลำบากกูอีกเฮ้ย ภาระให้กูขยับอีกทีนี้ ต่อนะฮะกูไม่ชอบแชทเขาสัสๆนะครับแต่ก็ยังมาพูดดีนะครับมาคอมเมนต์เล่นกันก็ไม่เข้าใจว่าไม่ชอบแล้วจะมาพิมพ์คุยกันทำไมนะฮะอันนี้เราก็ยังเป็นประเด็นที่สงสัยอยู่นะฮะ ต่อไปครับหมึกแน่พิมพ์ต่อนะครับว่า over NTR กูส่องบ่อยแต่ดูไว้ไม่ไหวจริงนะฮะเข้าใจได้นะเพราะว่าคนเรามันมีคนรักมีคนเกลียดอย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับมีคนรักมีคนเกลียดเป็นธรรมดา นะครับแต่ถ้าเกิดไม่ชอบกันก็อย่ามาทำดีต่อกันเลยมันแปลกๆนะครับมันจะดูแปลกๆเกินไป นะครับเสร็จปุ๊บตระกูลมีนแน่ก็เลยพิมพ์ต่อว่าคิวที่ปกตินิสัยเป็นแบบนี้เหรอ คิวที่ว่าคนนี้คือน้องแวนโอติก้านะครับหลายคนอาจสงสัยเฮ้ยคิวไหนวะเฮ้ยพี่คิววงฟัวป่ะไม่ใช่นะต้องบอกว่าไม่ใช่นักร้องนะฮะต้องบอกว่าคิวนี่คือแวนโอติก้านะครับที่โดนพาดพิงถึงนะครับว่าเฮ้ยปกติเขานิสัยเป็นแบบนี้หรือเปล่า นะฮะก็คือน้องแวนแน่ใช่หรือหลายคนรู้จักว่าแวนแน่ก็ได้เหมือนกันอันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับสำหรับชื่อนี้ นะฮะ หลังจากนั้นไปกันต่อครับนะฮะแน่นอนว่านี่ครับผมมาแล้วหมึกแน่คนเดิมนะฮะหุ่นเซ็กซี่ก็เฮียละอีหมูแพ็คนี่คือที่มาของคำว่าหมูแพ็ค นะฮะหมูแพ็คเนี่ยเป็นการแทนคำด่าหรือเรียกได้ว่าเป็นศัพท์แสลงโดยเฉพาะของกลุ่มนี้เท่านั้นนะครับที่ใช้คำว่าหมูแพ็ค นะฮะมันแทนคำว่าหมูแพ็คนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงที่โดนด่า นะฮะก็จะแทนคำว่าหมูแพ็คเพื่อไม่ให้เจ้าตัวเนี่ยรู้ นะฮะ ต่อไปนะครับน่าจะยังนะเสร็จปุ๊บหมึกแน่ก็เลยพิมพ์ต่อว่าเฟซแม่งแชร์แต่ของแดกเย็ดแม่เฮียโอ่งเดินได้ฮินี่นะครับก็ต่อกันไปนะครับเนี่ยนี่ก็โดนกันไปต่อกันไปแต่อันนี้ต้องบอกว่าเดี๋ยวเราต้องอ่านต่อไปเรื่อยเราจะรู้ว่าเป็นใครนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าอีหมูแพ็คไอหมูแพ็คเนี่ยมันเป็นแค่ศัพท์แสลงเท่านั้นที่ใช้แทนแอบด่าเพื่อไม่ให้เจ้าตัวรู้นะฮะ ต่อไป นะครับนี่ ต่อมา 6 โมงเย็นตอนนี้นี่พี่เข้ามา standby เสร็จปุ๊บ ผมกำลังกลับรอด้วยแป๊บเดียวมาซื้อข้าวเสร็จปุ๊บซีพิมพ์ต่อเอายังเอายังเสร็จปุ๊บไอ้นั่นพิมพ์ต่อ 6:40 มารวมไปกันต่อครับผมเสร็จปุ๊บมาปั๊บนี่คนเดิมครับผมตอนทำเพลงนี้อีกาอินมายังวะวันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าผู้ที่ถูกกล่าวถึงเนี่ยวันนี้ได้มาด้วยนะครับเป็นแขกรับเชิญเราที่มาด้วยวันนี้นะฮะ เพลงบอกว่าแก๊งกูสาว5คนมีแต่หุ่นเซ็กซี่ นะฮะหัวเราะกันนะครับก็ตลกโปกฮากันไปนะฮะเสร็จปุ๊บก็มีการพิมพ์ต่อจากหมึกเนหุ่นเซ็กซี่ก็เฮียอะไรอีหมูแพ็ค นี่บอกเนี่ยมันเป็นแทนคำแทนนะเป็นคำแสลงเป็นศัพท์แสลงหรือเรียกได้ว่าถ้าเป็นภาษาแรปเปอร์ก็เรียกว่าเป็นศัพท์แสลงของเฉพาะกลุ่มนะมันก็ใช้ได้เหมือนกันนะฮะ เราก็ไปกันต่อนะครับอย่างที่บอกนะฮะเสร็จปุ๊บนี่คนนี้ก็มาต่อนะครับปื้มเน่นะฮะก็มาต่อกูนั่งคิดมานานมากกูคิดนามสกุลออกและหมูแพ็คเทสัตว์ นี่เลยเป็นที่มานะครับของที่ในโลกของ FiveM หรือว่าในเซิร์ฟเนี่ยมีการตั้งชื่อนามสกุลว่าหมูแพ็คเพื่อเป็นการแบบล้อเลียนนะครับล้อเลียนเอามาแย่มาปั่นโดยที่กลุ่มตัวเองรู้กันเองแต่คนนอกไม่รู้นะฮะแต่ณวันนี้คนนอกรู้หมดแล้วนะฮะผมว่านามสกุลนี้น่าจะโด่งดังขึ้นหรือเรียกได้ว่าอาจจะเป็นนามสกุลที่ยอดนิยมในโลกนะตอนนี้เลยก็ว่าได้ นะครับบนโลกออนไลน์อาจจะใช้นามสกุลหมูแพ็คกันอีกพันกว่าคนนะฮะต้องบอกงี้เลย นะฮะคือต้องบอกงี้เลยว่าดังแน่ครับนามสกุลนี้ดังแน่นอนนะผม confirm ว่าดังแน่ นะฮะไปกันต่อนะฮะ เสร็จปุ๊บหมึกแน่เลยพิมพ์ว่าไม่ควรเคารพหรือพูดดีกับใครทั้งนั้นเอาจริงกูจะไม่พูดกับใครทั้งนั้นละในดูไว้อะนะ ไอ้สัตว์ไม่กี่วันก่อนยังขอความเห็นใจกูอยู่เลยนะฮะแต่ไม่พูดดีกับใครทั้งนั้นแล้วนะครับเข้าใจได้นะหลังจากนั้นก็พิมพ์ต่อไปใครที่อยู่สภาจะไปพักก็ได้นะไม่ต้องมานั่งขังก็ได้เสร็จปุ๊บก็มีต่อปั๊บเฮียจริงๆเอาแล้วเฮียจริงๆมาแล้วนะฮะ เสร็จปุ๊บไปต่อนี่คนนี้มาแล้วครับคุณพัฒนศักดิ์นะฮะกูว่ายังไงวัดก็สนุกกว่าถ้าไม่นับเรื่องดูไว้แพทหน้าน่าสนุกดูไว้อีกสักหน่อยเขาคงคิดได้เองถ้ามีแก๊งเริ่มออกเมืองไปเรื่อยๆนี่เป็นการแสดงความคิดเห็นนะการแสดงความคิดเห็นนะ ต่อไปนะอย่างมันอยู่มันต่อเนื่องฮะอย่างตอนนี้ เสร็จปุ๊บอันนี้ก็เป็น แชทที่เรียกได้ว่ามา ยอมรับความจริงทั้งหมดนะครับว่าเนื่องจากต้องบอกก่อนว่าเรารู้เรื่องนี้เนี่ยประมาณ2วันที่แล้วนะครับวันซืนนะครับแล้วก็ เรามีการถามว่าใครเป็นคนต้นเรื่อง ที่แบบเฮ้ยเอาเรื่องนี้มาด่ามานินทามาอะไรกันมาแบบมาตั้งเป็นหมูแพ็ค นะฮะมีการตั้งนามสกุลล้อเลียนว่าไอ้หมูแพ็คอะไรอย่างนี้นะมาโดนด่ามาโดนอะไรกันนะครับก็มีการโยนเคี้ยงเกิดขึ้น นะครับ อันนี้เราบอกว่านี่คือแชทของบางเทนนะครับที่มีการถามกันแล้วเขาก็ตอบแล้วก็ยอมรับนะครับว่าพี่บังครับคนเริ่มต้นคือบ๊อบกับทันเดอร์นะครับสำหรับเรื่องนี้ นะฮะ บ๊อบหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับซึ่งเป็นนักกีฬานะครับมืออาชีพนะฮะที่เคยมีปัญหากันไปนะรอบไปแล้วก็เคยด่าไปก็ขอโทษไปนะครับก็กลับมาด่าอีกนะเรียกว่าน่าจะสนุกมันก็เพลินๆแหละมันก็ของนี้มันก็เป็นเพลินๆนะเป็นคอนเทนต์ชีวิต นะฮะกับนะทันเดอร์ที่เรียกว่าเป็นลูกรักของบางเทนนะครับก็งงอยู่เหมือนกันอันนี้ เรียกได้ว่าเกลียดใครให้อยู่ใกล้คนนั้นเพราะจะอุ่นใจนะฮะ นี่ฮะลูกสาวของตัวเองนะครับต้องบอกเลยว่าลูกสาวของตัวเองอันนี้ยังเป็นเพียงแค่น้ำจิ้มเท่านั้น นะฮะหลายๆคนยังงงอยู่ผมก็งง ผมยังคุยกับไอ้เฮียบังไอ้เฮียบังยังงงว่าเฮ้ยไอ้เฮียนี่ลูกกูด่ากูเองเหรอเนี่ยแบบไหนเนี่ยนะฮะ ก็ยังงงกันเป็นแถบนะครับผมนะอันนี้เสร็จปุ๊บอันนี้เป็นแชทของคุณกาอินนะครับที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านนะครับว่านี่ นะฮะ ต้องบอกก่อนว่าเนี่ยเขาขายในเมือง 65,000 อีดอกนอนเถอะอารมณ์นี้คือเป็นแชทนะครับที่มีการซื้อขายนอกที่หลุดออกมานะครับเพราะมีการเหมือนทักมาขอซื้อนะครับแต่เขาไม่ขายให้เขาไม่อยากขายเพราะเขาซื้อเงินในเกมมาเขาไม่อยากเอามาขายเป็นเงินนอกเพราะเขาบอกว่าเขาไม่ได้เดือดร้อนเงินนอกเขาอยากเล่นในเกมขายในเกมนะครับแต่มีการขอซื้อเงินนอกนะฮะนั่นครับหมึกแน่ก็เลยพิมพ์ต่อว่าลดหน่อยดิฝั่งนั้นก็พิมพ์บอกถามแป๊บเสร็จเขาบอกแท่งละ350ก็พอเสร็จปุ๊บฝั่งข้ามบอกมันไม่ใช่ของกูมึงคุยเองไหมเสร็จปุ๊บทางหมึกแน่ก็พิมพ์ต่อว่าสมัยนี้แสนละ600เองบอกเขาไม่เอาลดให้หน่อยลดให้หน่อยบอกเขาอยากได้นะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยคุณกาอินก็พิมพ์ต่อว่าไม่ขายเพราะรับมาแพงคุณกาอินที่เขาบอกผมคือเขาซื้อจากเงินในเกมนะครับเขาเลยบอกเขาไม่ขายเขาบอกเขารวยอยู่แล้วเขาไม่อยากได้เงินเขาอยากได้ผัวนะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดเทป on air ไปนะครับก็คุณกาอินยังไม่มีผัวนะครับอันนี้ฝากด้วย tie-in ไปในตัวนะฮะคุณกาอินตอนนี้ยังไม่มีผัวนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนนะอันนี้นะครับผม แชทนี่เป็นเพียงแค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะครับวันนี้อย่างที่บอกว่าเรามากับแขกรับเชิญของเรานะครับวันนี้นะ tie-in ให้ครับ tie-in ให้ไหนๆก็อยากได้ผัวอยู่แล้วนะก็ต้อง tie-in ให้หน่อย นะครับวันนี้ เดี๋ยวคนแรกก่อนเลยนะพี่บอกว่าประเด็นวันนี้เนี่ยมันถูกเกิดขึ้นจากที่บอกว่า มีการเนี่ยไปใส่ไฟ คือเหมือนกับเขาเอาคนออกแก๊งแล้วก็เหมือนกับประมาณว่าแบบแอบอ้างว่าเฮ้ยผมอะเหตุการณ์คือผมไม่ชอบเฮ้ยคือพี่แบงค์เนี่ยหรือพี่เฉินเนี่ยเขาไม่ชอบเราต้องออกไปนะถ้าไม่ออกเนี่ยเขาจะแบบจะมามีปัญหากับแก๊งเรานู่นนี่นั่นโดยการเอาผมไปแอบอ้างนะครับแล้วความซวยซ้ำต่อเนื่องนั่นคือเจ้าตัวเนี่ยเขาก็พยายามจะทักมาคุยกับผมแต่ผมมาเสือกไม่ได้อ่านแชทเขาต้องบอกก่อนว่ามันคือเหตุการณ์เมื่อย้อนกลับไปตอนนั้นที่มีคำพูดที่พูดถึงว่าถ้ารถประมูลอยู่กับดูไว้อะโอ้ยป่านนี้แม่งไอ้นี่ไปแล้วเพราะเขาเป็นเจ้าของเซิร์ฟนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะมันคือเหตุการณ์ณตอนนู้นที่ย้อนกลับไปถ้าใครจำไม่ได้นะครับใครจำไม่ได้มันคือเหตุการณ์ที่ย้อนกลับไปตอนนู้น นะครับที่มีการพูดถึงที่ทางฝั่งสูตรแดงหรือการกินังวัยรุ่นการกินังเนี่ยเขาพูดกันว่าถ้ารถอยู่กับดูไว้แรงแน่นอนแรงทุกคันอะไรอย่างนี้นะครับเลยเกิดประเด็นนี้เกิดขึ้นนะตอนนั้นก็เคลียร์กันไปก็ขอโทษขอโพยกันไปก็จบกันไปนะครับเราก็ไม่อะไรโอเคน้องผิดพลาดไม่เป็นไรคุยกันได้เสร็จปุ๊บก็ยังมีอีกนะครับจนวันนี้เจ้าตัวก็เลยมาคุยกับผมว่าเขาเนี่ยโดนอย่างนี้มาซึ่งวันนี้เจ้าตัวก็มาด้วยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวขอเรียนเชิญแขกรับเชิญครับผม